ฮัลโหลโจสวัสดีเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่ผมปาน้องอ้วนจากช่อง PJ.TPE อีกแล้วยมชม วันนี้นะครับก็คือผมสั่งรอกจาก Lazada คุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปไปดูแล้วกัน คือผมเอ้ยไม่ใช่ Lazada แต่ Shopee คุณผู้ชมครับผมใช้แบบว่าสิทธิ์ลูกค้าใหม่คุณผู้ชมครับคือถ้าเกิดเป็นรอกสุ่มอ่ะมันจะเหลือแค่บาทเดียว ถ้าเกิดเป็นเหยื่อปลอมหรืออะไรเงี้ยก็จะเหลือบาทเดียวเหมือนกัน แต่ในกรณีที่ว่าเป็นรอกเนี่ยมันมีราคาคุณผู้ชมครับมันก็เลยไม่ใช่แค่บาทเดียวแต่ว่ามันก็ไม่แพงคุณผู้ชมครับมัน สี่สิบห้าหรือห้าสิบบาทคุณผู้ชมครับผมไม่แน่ใจผมเปิดให้ดูอีกทีผมไปดูใบอีกทีคุณผู้ชมครับแต่คือไม่เกินนี้คุณผู้ชมครับแล้วก็คือเสียค่าส่งสี่สิบห้าบาทน่าจะห้าสิบกว่าบาทแหละเสียค่าส่งสี่สิบห้าบาทคุณผู้ชมครับรวมแล้วเป็นเก้าสิบสี่บาทคุณผู้ชมเก้าสิบเจ็ด เก้าสิบเจ็ดหรือเก้าสิบสี่ไม่เกินหนึ่งร้อยคุณผู้ชมครับและรอกตัวนี้ก็คือรอกหยดน้ำคุณผู้ชมครับก็คือเป็นรอกเบสคุณผู้ชมเบสเล็กนะคุณผู้ชมครับก็ผมโอ้ยแมลงเข้าจมูกผมก็จะมารีวิวให้ดูคุณผู้ชมมาแกะให้ดูว่ามันตรงปกไหมแล้วก็มันได้เป็นรอกจริงๆไหมคุณผู้ชมเป็นรอกเบสจริงๆหรือเปล่าคุณผู้ชมเป็นตามที่สั่งหรือเปล่าคุณผู้ชมก็ เดี๋ยวผมจะ เอ่อแปะร้านให้ดูคุณผู้ชมครับสำหรับใครที่จะไปสั่งมาคุณผู้ชมใน Shopee คุณผู้ชมแนะนำคุณผู้ชมถ้าเกิดเป็นลูกค้าใหม่ก็คือแบบว่า เป็นคนที่ไม่เคยสั่งของกับ Shopee มาก่อนเลยอ่ะแบบว่าคือโหลด Shopee มาแล้วจะสมัครใหม่คุณผู้ชมครับมันจะได้โปรที่ว่าถ้าเป็นของราคาถูกอ่ะมันจะบาทเดียวคุณผู้ชมแต่ถ้าเกิดเป็นของที่มีราคามันจะลด แปดสิบ หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชมอย่างของผมเนี่ยคือว่ามันเป็นของที่มีราคามันก็เลยไม่ได้แค่บาทเดียวคุณผู้ชมครับถ้าเกิดเป็นของราคาถูกมันจะได้บาทเดียวคุณผู้ชมครับคือแบบพวกเหยื่อปลอมพวกอะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ยใบ อ๋ออันนี้เป็นร้านคุณผู้ชมร้านที่ว่าขายคุณผู้ชมอันนี้ก็คือ อ่าขอบคุณสำหรับการสั่งซื้อสินค้ารีวิวจากลูกค้ามีความหมายกับทางร้านอย่างยิ่งรบกวนลูกค้ารีวิวกดห้าดาว กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านด้วยนะครับขอบคุณครับโอเคก็นะครับร้านนี้ก็คือ ไม่รู้ผมไม่เคยซื้อคุณผู้ชมผมเพิ่งจะซื้อเขาครั้งแรกคุณผู้ชมเพราะว่ามันมีโปรถูกมีโปรลดราคาหลังจากนั้นผมก็ได้สั่งสายผมลืมไปว่าผมยังไม่ได้ซื้อสายผมเพราะผมว่าเพราะว่าไอ้โปรลูกค้าแรกอ่ะมันจะใช้ได้แค่หนึ่งชิ้นคุณผู้ชมครับถ้าเป็นเหยื่อปลอมหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีราคาถูกอ่ะบาทเดียวจริงแต่ว่าแค่ชิ้นแรกชิ้นเดียวคุณผู้ชมครับอันนี้ก็คือผมก็เลยใช้สิทธิ์ในการซื้อรอกคุณผู้ชมเป็นสิทธิ์ลูกค้าใหม่คุณผู้ชมเพราะว่า คือมันแพงนะครับ มันก็หลักร้อยคุณผู้ชมจริงๆในร้านเขาก็ขายอยู่แค่สองร้อยกว่าบาทคุณผู้ชมครับคือแบบรอกตัวเนี้ยสำหรับรอก ตัวนี้คุณผู้ชมแต่ว่าคือผมก็ นะครับใช้โปรลดราคาไปเพราะว่ามันจะได้ประหยัดหน่อยคุณผู้ชมครับก็ไหนสิ อืม ตรงปกไหมดูสิ อือไม่คุณผู้ชม ก็นะครับ ตัวนี้คุณผู้ชมก็ใส่ถุงมามีกล่องอย่างหน่อยดูสิ จึ๊ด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  อ่านะคุณผู้ชมก็เป็นรอกหยดน้ำจริงๆคุณผู้ชมก็ โดยรวมค่อนข้างจะโอเคคุณผู้ชมตัวขนาดก็โอเคคุณผู้ชมเป็นพลาสติกนะครับคุณผู้ชมทั้งตัวนะครับ อ่าเป็นพลาสติกหมดเลยคุณผู้ชมเพราะว่าคือจริงๆราคาไม่ถึงร้อยคุณผู้ชมประมาณเก้าสิบเจ็ดบาทคุณผู้ชมผมซื้อนะแล้วก็ถ้าเกิดไม่รวมค่าส่งไม่เสียค่าส่งอย่างนั้นเป็นเหมือนจะเป็นสารเคลือบคุณผู้ชมถ้าไม่นับค่าส่งจริงก็ตัวนี้สี่สิบกว่าบาทคุณผู้ชมด้วยโปรสิทธิ์ลูกค้าใหม่คุณผู้ชมครับแต่ว่าผมเสียค่าส่งด้วยก็รวมเป็นร้อยหนึ่งคุณผู้ชมครับ ก็ค่อนข้างรื่นนะ อืม อืมโอเคคุณผู้ชมโดยรวมก็ ตรงปกอยู่นะแต่ว่าผมยังไม่แน่ใจว่ามันหมุน แต่ดูจากการหมุนแล้วน่าจะไม่มีปัญหาคุณผู้ชมถ้าเกิดเช็คมาถ้าเกิดเรายังไม่มีสายคุณผู้ชมเวลาซื้อรอกมาคุณผู้ชมเราดูตัวมือนี้ได้คุณผู้ชมรอกตัวเนี้ย ถ้ามันหมุนไปเห็นปะ แสดงว่ามีการกอสายแล้วก็ดูนี้ว่ามันหมุนไหม โอเคคุณผู้ชมหมุนอยู่แล้วก็เช็คตรงนี้คุณผู้ชมว่าไกเบรกเนี่ยมันเบรกไหม มันไปได้ไหมคุณผู้ชมก็โอเคคุณผู้ชมมันหมุนนะ อืมแล้วก็ตัวนี้ อืม ค่อนข้างโอเคคุณผู้ชมโดยรวมผมค่อนข้างชอบนะคือถึงมันจะเป็นพลาสติกก็คือถ้าเกิดเป็นคนที่แบบว่ารุ่นใหญ่หน่อยเป็นคนที่ตกปลาสายนี้เลยคุณผู้ชมอาจจะแบบว่าไม่โอเคกับเฮ้ยรอกพลาสติกคุณผู้ชมมันราคาถูกไปหน่อยคุณผู้ชมมันพลาสติกแต่สำหรับผมที่แบบว่าเออผมไม่ได้ตกแบบจริงจังขนาดนั้นคุณผู้ชมคือว่าก็คือแบบเหมือนกับว่าไม่มีเวลาขนาดนั้นไงเล่นๆสนุกสนุกคุณผู้ชมแต่ว่าชอบโดยส่วนตัวคือชอบรอกแบบนี้ก็ ก็โอเคคุณผู้ชมรูปลักษณ์ความสวยงามก็คือแบบ ค่อนข้างโอเคคุณผู้ชมในราคาแบบ เก้าสิบกว่าบาทคุณผู้ชมถือว่าโอเคมากคุณผู้ชมถ้าเทียบกับเมื่อก่อนผมเคยซื้อตัวหนึ่ง เมื่อก่อนผมเคยใช้ตัวเก่าที่ผมใช้ผมซื้อมาสี่ร้อยกว่าบาทคุณผู้ชมก็เป็นพลาสติกเหมือนตัวนี้เลยคุณผู้ชมแต่ว่าจะเป็นคนละรุ่นคุณผู้ชมก็ตัวนั้นจะมีลูกปืนแค่สิบสามเม็ดคุณผู้ชมอันนี้เป็น ก็ค่อนข้างที่จะโอเคกว่าคุณผู้ชมก็ในราคาเก้าสิบกว่าบาทนะครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจคุณผู้ชมอยากจะซื้อแบบนี้มั่งคุณผู้ชมอันนี้ก็คือแบบว่าเป็นตัวหมุนซ้ายคุณผู้ชมครับถ้าใครสนใจอยากซื้อรอกรุ่นนี้มั่งคุณผู้ชมก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านไว้ให้คุณผู้ชมแปะหน้าร้านไว้ให้ดูคุณผู้ชมครับก็ไม่ได้จ้างรีวิวคุณผู้ชมแต่ว่าผมซื้อมาถูกผมก็เลยนี่ ก็เลยว่ามารีวิวคุณผู้ชมครับตรงนี้เป็นพลาสติกนะ มันจะคอกแคกคอกแคกอยู่เหมือนกันคุณผู้ชมแต่ว่า ราคาไม่ถึงร้อยคุณผู้ชมก็ถือว่าโอเคเพราะปกติรอกหยดน้ำหรือรอกเบสพวกเนี้ยราคามันจะเอาแบบถ้าเอาดีนะคุณผู้ชมมันจะราคาหลักพันขึ้นหรือถ้าเกิดแบบว่าไม่ขนาดนั้นแค่แบบว่าพอได้ก็ราคาก็ประมาณห้าหกร้อยคุณผู้ชมตัวนี้ ไม่ถึงร้อย สี่สิบห้าบาทถือว่าโอเคคุณผู้ชมส่วนคันก็ ผมก็นะครับบอกอย่างที่บอกไปว่าผมเป็นคนที่เออไม่ตกขนาดนั้นนี่ก็คือคันที่ผมเคยซื้อมาจาก Lazada คุณผู้ชมครับคันนี้ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทคุณผู้ชมพร้อมรอกคุณผู้ชมรอกนี้ก็เป็นรอกแถม ถามว่าเอ้ยพี่ครับทำไมพี่ไม่ซื้อรอกแบบว่าเออไม่ซื้อคันที่ว่าเป็นคันเบนซ์คุณผู้ชมเพื่อมาใส่กับเออรอกนี้คุณผู้ชมก็อย่างที่บอกว่า ผม เออไม่ได้เล่นแบบจริงจังขนาดนั้นคุณผู้ชมก็นะ เพราะฉะนั้นก็คือใส่แค่นี้ก็พอนะคุณผู้ชมครับ นี่ แล้วก็เอาใส่นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าถ้าเกิดคนที่แบบว่าไม่ได้ซื้อรอกเบสเออใช้รอกเบสหรือรอกหยดน้ำคุณผู้ชมแต่ว่าไม่ได้คันเบสไม่ใช่คันหยดน้ำอ่ะเวลาจับจับยังไงคุณผู้ชมเผื่อใครไม่รู้คุณผู้ชมหลายคนอาจจะแบบว่าเอ้ย มีงบไม่พอคุณผู้ชมไม่พอที่ว่าจะซื้อทั้งรอกทั้งคันคุณผู้ชมก็ซื้อรอกมาก่อนดีกว่าเพราะว่าคันเบสคุณผู้ชมมันไม่เหมาะกับรอกธรรมดาแต่รอกเบสสามารถใส่กับคันธรรมดาได้คุณผู้ชมก็ประมาณนี้แต่ว่าคือมันจะไม่มีตัวเกี่ยวคุณผู้ชมเราก็เวลาใช้ผมก็จะจับแบบมินมินคุณผู้ชมก็คือจะจับประมาณนี้ สามนิ้วจับล่างคุณผู้ชมแล้วก็ นิ้วโป้งกดรอกแล้วก็นิ้วชี้เกี่ยวข้างบนคุณผู้ชมก็คือจะเกี่ยวอยู่ประมาณนี้ แต่ว่าเวลาจับจริงๆก็จับอยู่ประมาณนี้คุณผู้ชมคือล้วงใต้ล่างเนี่ยจับได้คุณผู้ชมเกือบ เห็นปะมันก็จะล็อกอยู่คุณผู้ชมคือถ้าเราขันแน่นแล้วมันจะไม่ไปไหนแล้วคุณผู้ชมมันจะอยู่ประมาณนี้เลย นี่เห็นปะมันก็จะประมาณนี้รอกมันก็จะ อืม เนี่ยคุณผู้ชมมันก็จะใช้ได้เหมือนกันคุณผู้ชมครับแต่ตอนนี้สายยังไม่มาเดี๋ยวไว้ ผมรีวิวแค่การแกะให้ดูก่อนรอกราคาคุณผู้ชมก็สวยดีคุณผู้ชมใส่ได้โอเคนะครับส่วน เดี๋ยวมารีวิวตอนตกอีกทีก็คือตอนที่ว่า ได้เออสาย พี อี มาแล้วผมสั่งสายไปแล้วคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมมารีวิวเหยื่อกับสาย พี อี ที่ผมสั่งอีกทีนึงแล้วเดี๋ยวผมจะ ไปตีให้ดูคุณผู้ชมว่าเออมันใช้ได้ดีไหม action มันโอเคไหมก็รอดู คลิปหน้าคุณผู้ชมรอดูคลิปรีวิวรอก อี พี สองคุณผู้ชมครับตัวนี้ก็ รีวิวแค่นี้ก็แล้วกันก็คือแบบว่าตรงปกคุณผู้ชมครับราคารอกไม่ถึงร้อยคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวผมแปะหน้าร้านแล้วก็แปะตรงใบสั่งซื้อให้ดูคุณผู้ชมครับโอเคตามนั้นไปแล้วบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคุณผู้ชมครับ